สวัสดีค่ะ โคกหนองนาณัฏฐ์ภัค พอเพียงนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตโคกหนองนากันนะคะ ว่าตรงจุดเช็คอินเราทำอะไร เดี๋ยวขอข้ามมาที่ ซุ้มขายของ นี่ซุ้มขายของ ในด้านหน้านะคะ ด้านหน้าจะทำเป็นโครงไม้ไผ่ นะคะในด้านหน้า นี่ก็จะมีเคาน์เตอร์นะคะ เคาน์เตอร์ นี่อาจจะไม่สวยมากมือใหม่นะคะ ความรู้บ้านๆพื้นฐาน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นของพ่อทำนะคะ ไม้กวาดสนใจทักมาได้นะคะ ไม้กวาด เนี่ยค่ะพ่อทำเองค่ะ อันนี้จะเป็นด้านในเคาน์เตอร์ด้านใน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นโครงไม้ไผ่ แล้วเราก็ทำเป็นดินปั้นใส่นะคะ ดิน นี่นะคะ อัปเดต กี่วันนะพ่อ3 วัน
3 วัน
3 วัน 3 วันก็จะประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่สวยมาก เพราะว่ามือใหม่หัดทำกัน นี่ก็จะเป็นหน้าต่าง อันนี้ ป้านัทก็ดีไซน์หน้าต่างเป็นเหมือนช่องลม นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นปู ดินที่เราปั้นกันนะคะ มันยังไม่ค่อยแห้งดี อันนี้เพิ่งทำเสร็จเมื่อตะกี้นี่ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เลย อันนี้ทำมา2 วันแล้วฝั่งนี้นะคะ2 วัน ส่วนฝั่งนี้ วันนี้เพิ่งทำนะคะ คู่นี้ อันนี้ทำข้างนี้ทำมา2 วัน อันนี้รอบนอก รอบนอกนะคะ อาจจะยังไม่ค่อยเรียบยังไม่ค่อยสวยมากเดี๋ยวต้องมาทำ ใหม่ มาแต่งมาทำมันใหม่อีกรอบหนึ่งนี่จะเป็นด้านนอก ด้านนอกอันนี้ก็ยังไม่แห้งดีนะคะ เพิ่งทำยังไม่แห้งดี หน้าต่างช่องลม อันนี้ก็คาดว่าตรงนี้น่าจะอีก2 วันเสร็จ อีก2 วันเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่าอีก2 วันเสร็จด้านนี้แล้วจะเป็นยังไง นะคะสำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ